นะคะ
ครับผม
นี้มาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ นี่ ได้ข่าวมาว่าคุณตาจะพาออกเดินเหรอคะ
ครับผมวันนี้ก็จะพาเดินไป
ว้าว
กินเลี้ยงอยู่นู้นอยู่ของ ที่บ้านแป๊บซี่ครับผม
อ๋อ จะพาพี่หนุ่มสุรินทร์ไปกินเลี้ยงบ้านพี่เป๊ปซี่
ครับ
พี่โก้ไปด้วยไหมคะ
พี่โก้ไม่ได้ไปครับ
อ๋อพี่โก้ไม่ได้ไป
พี่โก้ให้เขาอยู่นี่ก่อน
ไปแต่พี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ไปจะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศ พี่หนุ่มสุรินทร์ออกเดินนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ต้อนผมหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้วพายศักใบนะคะ
ครับผม
นี้มาเยี่ยมพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ นี่ ได้ข่าวมาว่าคุณตาจะพาออกเดินเหรอคะ
ครับผมวันนี้ก็จะพาเดินไป
ว้าว
กินเลี้ยงอยู่นู้นอยู่ของ ที่บ้านแป๊บซี่ครับผม
อ๋อ จะพาพี่หนุ่มสุรินทร์ไปกินเลี้ยงบ้านพี่เป๊ปซี่
ครับ
พี่โก้ไปด้วยไหมคะ
พี่โก้ไม่ได้ไปครับ
อ๋อพี่โก้ไม่ได้ไป
พี่โก้ให้เขาอยู่นี่ก่อน
ไปแต่พี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ไปจะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศ พี่หนุ่มสุรินทร์ออกเดินนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นานๆพี่หนุ่มจะได้ออกเดินโชว์ความหล่อนะคะ คุณตาเกต ขี่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับครั้งแรกเลยครับผม
ครั้งแรกของคุณตาด้วยนะคะ
ครั้งแรกวันนี้เลยเอาอะไรว่ากระหลอดอยู่
เพราะว่าเพิ่งมา เลี้ยงยังไม่ถึงเดือนนะคะ เป็นครั้งแรกที่จะ ปลดโซ่ พี่หนุ่มออกเดินนะคะ ที่เห็นให้ช้างนอนลงนี้เพราะว่า คุณตาต้อง
ต้องระวัง
สั่งให้เขานอนก่อนระมัดระวังไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อ
เพื่อป้องกันอันตราย
นี่อ๋อ
วันนี้นะคะ FC ท่านใด ชอบหนุ่มสุรินทร์นะคะ วันนี้หนุ่มสุรินทร์จะได้ออกเดินแล้ว นานๆทีหนุ่มสุรินทร์ได้ออกเดินนะคะ เดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศ มาฝากนะคะ พี่หนุ่มออกเดิน ดูเขา นั่งแบบนิ่งมากนะคะ เนี่ยคุณตาเก็บมูล ที่เห็นมีหอกนะคะ ไม่ได้ทำร้ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่กันไว้เฉยๆนะคะ เพราะว่า
เอาดิ
คุณตาเข้าคนเดียวนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ
เอาดิ นี่
ทุกคนคงจะเข้าใจนะคะเนี่ย ถือไว้กันไว้เพราะว่าเพื่อให้เขากลัว
เอา
ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะคะ วิถีควานช้างนะคะเนี่ย
เอา
เก็บมูลช้าง
เอา
ทำความสะอาด ดูคุณตาทำแบบสะอาดสะอ้านมากนะคะ
เอานิ่ง
และดูพี่หนุ่มพี่โก้ก็อ้วนขึ้นด้วย
จม
คุณตาคงจะเลี้ยงดีนะคะ แกดูแลดี
เอา
เห็น มีควานที่รัก มีเอาใจใส่อย่างนี้นะคะ FC ก็คงจะ ดีใจปลาบปลื้มแทนนะคะ
เอา
วันนี้จะได้ออกเดินแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้
เอาขึ้นเร็ว
ทั้งคุณตาทั้งพี่หนุ่มด้วยนะคะ เขาไปอยู่ในที่ของเขานะคะ จะได้ออกเดินแล้วคงจะดีใจ จะมีพี่น้องมาช่วยเดินด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผมมีครับ
หลายคนไหมคะคุณตา
หลายคนอยู่3 4 5 6 คนนั่นแหละ
อ๋อ ออกเดินครั้งแรกก็ต้องมีเพื่อนนะคะ เดินคนเดียวไม่ได้ ต้องมีเพื่อนช่วยเดิน เขาแข็งแรงนะคะ ดู ที่มี 4-5 ขานะคะ แสดงว่าเขาแข็งแรง
เดินนุ่มเดิน
ช้างตัวผู้ถ้า
เดิน เดิน
เขาออกมาอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเขาจะแข็งแรง
เอา
สมบูรณ์ เพราะว่าเขาก็เป็นช้างพ่อพันธุ์ด้วยเนาะคุณตาเนาะ
ครับผม
ปกติเขาก็จะได้ผสมพันธุ์เรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็
งดไว้ก่อนครับผม
งดไว้ก่อน
คนเลี้ยงใหม่ด้วย
เพราะว่าอะไรคะ ถ้าผสมพันธุ์เยอะๆนี่ช้างมันจะ
มันจะ ไอ้นี่มันจะหงุดหงิดนะครับผมครับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
คึกๆหน่อยเนาะ ต้องให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ
เขาอยู่แบบนี้ไปก่อน
ได้เดินก็ดีแล้วเนาะ
ครับได้เดินก็
ช่วงนี้ได้เดินหน่อยก็ดีแล้วนะคะ
ดีแล้วฮะพอลูกเขาก็มากแล้ว
ลูกเขากี่ตัวแล้วคะ กี่เชือกแล้ว
โอ้ก็ตาก็ไม่จำไม่ได้นะตาก็เพิ่งมาเลี้ยง
แต่หลายเชือกแล้วนะ เท่าที่เห็น
หลายเชือกแล้วอยู่นี่ก็2-3แล้ว
7-8 เชือกแล้วเหรอเนาะ
ครับอยู่ภาคใต้อีก
ต้องขออภัยนะคะ ถ้าบอกไปผิด
ถ้าไปผิดก็อย่าว่ากัน
ค่ะก็ แค่เราแค่ประมาณนะคะ
เพราะ
ประมาณ 7-8 เชือก เราแค่ประมาณ
ครับขนาดนั้นแหละ
วันนี้จะได้เห็นพี่หนุ่มออกเดินแล้วนะคะ นานๆที เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณตาทั้งพี่หนุ่ม แล้วคุณตารู้สึกยังไงคะ จะได้ออกเดินครั้งแรกนี่
ก็ ได้ยินพวก ตาแกบอกว่าตาลุนแกบอกว่าเอามันเดินบ้าง
แสดงว่าวันนี้วันดีแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไป ครับวันนี้วันดีครับผม
ก็จะเอาพี่หนุ่มเนี่ยไปหาไปกินโต๊ะจีน
แต่ว่า ครับไปกิน
บ้านพี่เป๊ปซี่
บ้านพี่เป๊ปซี่เขา
เพราะว่าเป๊ปซี่
แต่พี่โก้นะเอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวงวดหลังพี่โก้ไป
พี่โก้ไว้วันหลังเนาะ ตามคิวนะคะ พี่โก้ไว้วันหลัง วันนี้เอาพี่หนุ่มสุรินทร์ไปก่อน
ครับผม
เขามีงานอะไรคะคุณตา
เขามีงานขึ้นบ้านของเป๊ปซี่ฮะ
ขึ้นโรงช้าง
ครับขึ้นลงช้างลงเขาอยู่นี่
อ๋อเขา
บ้านเขานี่
กลับมาจากงานช้างด้วย
ครับผม
เพิ่งจะมีเวลาได้ เลี้ยงได้ฉลองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพที่สวยมาฝากนะคะ ว่า พี่หนุ่มสุรินทร์ออกเดินเนี่ยจะเป็นยังไง จะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเป็นช้างที่ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ วันนี้ จะได้ออกเดิน ให้ FC ได้รับชมแล้ว
ครับเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปทิ้งก่อน
ค่ะ คุณตายุ่งๆนะคะ ตอนเช้า ทั้งพี่หนุ่ม ทั้งพี่โก้ ทั้งพี่คำน้อยนะคะ คุณตายังแข็งแรงดูแลดีมาก ดู รู้จักหลักช้างก็รู้นะคะเนี่ย สะอาดแค่ไหน เก็บเสร็จแล้วก็ โยนอาหารให้นะคะ อาหารที่ให้วันนี้ก็จะเป็นอ้อยเป็นหญ้า
ไอ้วิ่งเมื่อกันจอยจอปั๊บอายุแล้วปั๊บไปกี่นาทีแล้วไอ้ยุบจุกแล้วพี่เติมยังไงเลย ไอ้ตัวบอกไอ้จอยจอกี้แล้วก็โยนนายจานนะผม ยังว่านี่ที่ยังว่าวุ่งวุ่ง นี่ จำทำบีกับเพิ่มว่าจะมีเงินตัว
วันนี้จะได้ออกเดินแล้วนะคะ ดีใจแทนพี่หนุ่ม จะได้ออกเดิน หลังจากไม่ได้เดินมาหลายวันนะคะ ขอให้ เชื่อฟังพ่อควานนะคะ จะได้ น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ พี่หนุ่ม ดูเขากินนะคะ ที่เห็นพ่อควานใส่โซ่สองขานะคะ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายช้างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเป็นช้างบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ช้างตัวผู้ทุกเชือกเนี่ย ถ้าให้ดีก็ต้องใส่โซ่สองขาอย่างนี้ ไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ของพี่หนุ่มเสร็จแล้ว
จะไปพี่โก้ครับผม
ต่อไปก็เก็บมูลพี่โก้นะคะ
อาโก้มันมีปลอยจะรอโก้ หันมาทำไมหนี
มูลเยอะด้วยนะคะ
ครับกินเยอะฮะผม
หลายกองเลย
หันหนี
ถ้ามูลช้างเยอะแสดงว่า
เบ๊ โอ้ย
คือเขากินเยอะ โอ้ ดู คุณตายังไม่ทำอะไรนะคะ แต่ว่าเขากลัว เขากลัวเขาเชื่อนะคะ ถ้าช้างมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยดีนะคะ กลัวควานยอมควาน ถือว่าดี
แล้วก็รอดที่ซ่อนเป็นเอง
ดูมูลเขาเยอะมากนะคะ
กล่องเลย
ดูคุณตาให้กิน
ให้กินเยอะด้วย
เยอะ ช้างสมบูรณ์ช้างแข็งแรงก็จะมูลเยอะอย่างนี้นะคะเป็นก้อนๆไม่เหลว แสดงว่าสมบูรณ์แข็งแรงดี ด้านนู้นก็มีนะคะ
ตามมือ ตามมือจะไงมือรถซาเล้ง บอลจ้าถึงรอปล่อยเนี่ย
บรรยากาศรอบบ้านก็จะมีสวนหญ้าอย่างนี้ ปลูกไว้ให้ช้างกินโดยเฉพาะเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเก็บบรรยากาศ บ้านพี่หนุ่มสุรินทร์บ้านพี่โก้นะคะก่อนจะออกเดิน วันนี้ ก็ เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณตาทั้งพี่หนุ่ม ได้เดินเดี๋ยวเราจะตอนเดินเราจะเก็บภาพ สวยๆมาฝาก FC ได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ให้เราช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายศักใบนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างนะคะทำคลิปดีๆกันต่อไป ก็ คุณตาคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผม
เป็นกำลังใจให้คุณตาของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม